พบกันอีกเช่นเคยครับคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์นะครับ ฉบับนี้นะครับพบกับบทกวีที่มีชื่อว่าใครจะเช็ดน้ำตาให้เรานะครับซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของคุณพัฒนะปฐมพงศ์นะครับ คุณพัฒนะปฐมพงศ์นะครับเป็นกวีที่มีความขยันขันแข็งในการ ผลิตงาน ศิลปะของกวีนิพนธ์ในสม่ำเสมอนะครับมีการสืบทอต่อยอดกันมาตลอดนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเขาเองนะครับก็ได้รับรางวัลสำคัญสำคัญระดับชาติหลายรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลพานแว่นฟ้านะครับรางวัลนายอินอวอร์ดและท้ายสุดก็ได้รับรางวัลจากสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทยเป็นบทกวียอดเยี่ยมนะครับ ฉบับนี้คุณพัฒนะนะครับได้นำเสนอบทกวีใครจะเช็ดน้ำตาให้เรานะครับเขียนลงในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์นะครับเป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของสังคมไทยที่ถูกกระทำโดยอำนาจอธรรมนะครับซึ่งในขณะเดียวกันความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับก็ สร้างขุมพลังต่างๆให้ก่อเกิด การปะทะนะครับมีการสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อและท้ายสุดแล้วนะครับเสียงร่ำไห้นะครับหยดเลือดและ ศพที่เทินทับ ไม่แน่ใจครับ ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะนำไปสู่การวิวัฒนาการทางการเมืองทางการปกครองที่ยั่งยืนหรือไม่นะครับและท้ายที่สุดนะครับความเจ็บปวดเสียงร่ำไห้เหล่านี้ก็หาคนที่จะเช็ดน้ำตาให้เรานี้ไม่เห็นนะครับความเป็นคนที่ขาดหายในการที่จะได้พึ่งพาอำนาจรัฐนะครับอันถูกต้องและยุติธรรมก็เหือดหายเหือดแห้งลงไปทุกขณะนะครับบทกวีชิ้นนี้นะครับได้สะท้อนให้เห็นความงามในด้านของภาษาและเนื้อหาของบทกวีไปพร้อมๆกันด้วยครับอย่างบทสุดท้าย คุณพัฒนาปฐมพงศ์เขียนไว้ว่า คราบเขม่าเท่าไฟยังไม่เชื้อลามไม่เนื้อเรื้อรังไปทั้งร่าง รูปหัวใจถูกเซาะจนเปราะบางลอยเคว้งคว้างกลางสนามสงครามคน แผ่นดินนี้กี่อนุสาวรีย์กี่ถนน กี่เลือดเนื้อกี่น้ำตาประชาชนนับไม่ถ้วนศพทนปูหนทาง ตราบที่ไฟสงครามยังลามเชื้อเผาชนวนความเชื่อที่แตกต่างยิ่งใจเราถูกเซาะยิ่งเปราะบางยิ่งเป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างล้างเผ่าพันธุ์ครับติดตามนะครับในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ